บทที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ทักษะจารึกอาคมแห่งอักษรจีน เดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อได้ยินเสียงรบกวนในที่สุดติงห้าวอก็จึงรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้ง และเมื่อเด็กหนุ่มมองไปยังผืนหิมะเบื้องหน้า เขาก็จะประหลาดใจกับตนเองไม่ได้ หนึ่งวันผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ติงห้าวอนั้นไม่ได้รู้สึกถึงเวลาที่ผ่านไปเลย เขารู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น แต่ในตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้ว ด้วยเหลือดวงอาทิตย์กลมโตสีแดงเพียงครึ่งดวงเท่านั้นที่โผล่พ้นขอบของภูเขาหิมะขึ้นมา ดวงอาทิตย์สีแดงฉานอาบไปทั้งก้อนเมฆและหิมะสีขาวราวกับโลหิต เส้นตัวอักษรเหล่านั้นถูกสลักลงเต็มพื้นที่หิมะจนแทบไม่เห็นขอบสิ้นสุด ค่ะ เขียนไปเยอะขนาดนี้เลยหรือ แม้แต่ติงห้าวอก็ตกใจกับตนเอง เขาขยับแขนเล็กน้อยและพบว่าทั้งแขนกับมือของตนนั้นชาไปหมด เนื่องจากเขาได้ทำการเขียนตัวอักษรพวกนั้นโดยไม่ได้หยุดพักเลย และต่อให้เด็กหนุ่มจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่แขนและนิ้วของเขาก็ยังรู้สึกปวดบวมไม่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าคือเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นจากตัวอักษรทั้ง ยี่สิบสี่ แบบที่ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ พลังที่ปะทุออกมาจากตัวอักษรนั้นรุนแรงพอๆกับผู้ฝึกยุทธหนึ่งจุดลมปราณซึ่งตัวติงห้าวอก็ไม่เข้าใจแม้แต่น้อย ว่าเหตุใดตัวอักษรจีนถึงทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้ นี่เจ้า เขียนบ้าอะไรลงไป เทพกระบี่ถามอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ติงห้าวอแทบจะรู้สึกเหมือนเทพกระบี่นั้นมีร่างกายและกำลังจับคอของเขาไว้อย่างตอกอบตกใจ ค่ะ ก็แค่วาดขึ้นเล่นๆเท่านั้น ติงห้าวอตอบไปส่งส่งเขาไม่รู้จะบอกเทพทั้งสองอย่างไรว่าเขานั้นเดินทางข้ามเวลามาและตัวอักษรพวกนี้ก็เป็นตัวอักษรจากชาติที่แล้วของเขา วาดเล่นๆนี่เจ้าเป็นเทพเซียนหรือยังไงกัน เจ้าเป็นนักจารึกอาคมกลับชาติมาเกิดงั้นหรือไง เทพกระบี่ถามจนเกือบเป็นเสียงตะคอก ชายผู้นี้สงสัยจะเป็นบ้าไปแล้ว เทพดาบกล่าวอย่างเนิบเนิบ ไอ้หนูติงสิ่งที่เจ้าทำนะมันทำให้เขาตกใจขนาดนี้เชียวนะ ทำให้ถึงต้องตกใจงั้นหรือ ติงห้าวอค่อยๆเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่แล้วก็อักษรทั้งสี่ตัวที่เจ้าเขียนขึ้นมาไงล่ะ เทพดาบยิ้ม ต่อให้ข้าจะไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับจารึกอาคมมากนัก แต่ทั้งยี่สิบสี่ตัวอักษรนั้นมีแบบอักษรพื้นฐานที่ถูกต้อง แต่นั่นไม่ใช่ที่แปลกนะ แต่สิ่งที่ประหลาดคือมันประกอบร่างไปด้วย หลักอักษร และเจตจำนงอักษร ที่มีลำดับแปลกประหลาดเลยทำให้มันมีพลังมากจนไม่สามารถควบคุมได้และเกิดระเบิดขึ้น ข้าเองก็ไม่เคยเห็น หลักอักษร แบบนี้มาก่อนเช่นกันแม้ว่าข้าจะไม่รู้จักมันทั้งหมด แต่ข้าก็มั่นใจว่าตนเองนั้นรู้ถึง หลักอักษร เสียแปดเก้าส่วนจากสิบส่วนของโลกใบนี้ แต่นี่เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เทพกระบี่กล่าวในหัวของติงห้าวอ เหมือนกับว่าการผสมผสานอันแปลกประหลาดนั่นสามารถสื่อสารถึงพลังแห่งสวรรค์และปฐพีได้โดยไร้กฎเกณฑ์ ดังนั้นข้าจึงมั่นใจว่ามันเป็น หลักอักษร ที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอน หลักอักษร ใหม่งั้นหรือ ติงห้าวอพยายามค่อยๆลำดับทำความเข้าใจ ติงห้าวอเปรียบเทียบหลักคำจารึกได้กับวิชาภาษาอังกฤษที่เขาเคยเรียนมา ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักสามประการประการแรกคือแบบอักษรซึ่งเป็นคำในภาษาอังกฤษ ต่อมาคือหลักอักษรหรือไวยากรณ์ที่ใช้ในการวางรูปแบบการเรียงคำเหล่านั้นให้มีความหมาย และสุดท้ายเมื่อเกิดการรวมตัวของแบบอักษร และเจตจำนงอักษร มันจึงก่อให้เกิดการสื่อสารกันจากคำจารึกระหว่างโลกและสวงสวรรค์ ทำให้แบบอักษรที่เขียนขึ้นตามหลักอักษรมีพลังขึ้นมา ขั้นตอนพวกนี้นั้นไม่ต่างอะไรกับการสร้างคำและประโยคเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ได้คิดเลยว่าจารึกอาคมนั้นจะประกอบไปด้วยขั้นตอนธรรมดาสามัญเช่นนี้ ทั้งที่โลกทั้งสองนั้นเป็นคนละโลกกันโดยสิ้นเชิง แต่ภาษาจีนในโลกมนุษย์กลับมีพลังในดินแดนไร้ขอบเขตงั้นหรือ อีกประการหนึ่งภาษาแห่งจารึกอาคมในที่แห่งนี้นั้นอาจเรียกได้ว่าเป็นอีกภาษาที่สามารถใช้สื่อสารระหว่างสวรรค์และโลกได้ งั้นแล้วก็เท่ากับว่าภาษาจีน เมื่อนึกขึ้นมาได้ติงห้าวอก็พลันรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ถ้าเป็นแบบนั้นจริงละก็ ทำอีกสิเร็วเข้า ทำอีกรอบ เทพกระบี่กล่าวอย่างตื่นเต้นด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน เจ้ายังจำสิ่งที่เจ้าเขียนไปได้ไหม เอาอีกสิทำอีกหนลองดู ติงห้าวอสูดหายใจเข้าลึก ข้าจะพยายาม เขาเก็บดาบโลหิตเข้าไปและใช้กระบี่สนิมในมือเพื่อเริ่มเขียนหลังจากสะบัดข้อมือเพื่อคลายปวดเล็กน้อย ควันไฟลอยสูงเหนือทะเลทรายเหือดแห้ง ดวงอาทิตย์ลับขอบปริ่มห้วงแม่น้ำยาว เด็กหนุ่มเริ่มเขียนเจตจำนงอักษรอย่างรวดเร็วตามวิธีที่เรียนรู้มาราวกับกำลังแกะสลัก ก่อนที่จะพบว่าเมื่อเขียนคำเหล่านี้ขณะที่มีสตินั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และต่อให้ก่อนหน้านี้เขาจะเพิ่งเขียนพวกมันมาอย่างชินมือก็ตาม แต่ทว่าหน้าผากเขากลับเหงื่อออกและแทบจะหมดแรงอยู่แล้ว แต่ผลลัพธ์นั้นเรียกได้ว่ามหัศจรรย์ ทันทีที่เขาจรดปลายกระบี่ลงบนตัวอักษรสุดท้าย ตัวอักษรเหล่านั้นก็ราวกับพ่นลมหายใจออกมาด้วยพลังของผู้ฝึกยุทธสองจุดลมปราณ พลังของมันนั้นแผ่กระจายออกอย่างเป็นจังหวะ หลักอักษรเช่นนี้นี่สมบูรณ์แบบไปเลย ดูท่าเจ้าจะไม่ได้วาดขึ้นมาส่งส่งสินะนี่มันราวกับผลงานชิ้นเอกยังไงยังงั้น อาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในห้าสิบอันดับแรกของหลักอักษรในดินแดนไร้ขอบเขตแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ให้ตายเถอะไอ้หนุ่มติงเจ้านี่ช่างอัจฉริยะนักเจ้าสามารถเรียนรู้ได้ยังไงกันในเวลาเพียงเท่านี้ เทพกระบี่รู้สึกงงงวยกับตัวอักษรเบื้องหน้านัก เขาไม่เคยเห็นตัวอักษรเหล่านี้แม้แต่ตัวเดียว ทั้งยังไม่เข้าใจความหมายของพวกมันด้วยซ้ำ แต่เขากลับสามารถเข้าใจได้ถึงภาพรวมแห่งความเป็นอักษรจารึก สาบานเลยว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต รูปแบบพวกนี้ช่างสมบูรณ์ยิ่งประกอบด้วยแบบอักษรและกลายเป็นคำบางอย่างแม้ข้าจะไม่รู้จักแต่ก็สามารถใช้ในการจารึกได้ นี่เจ้าวาดมั่วขึ้นมาจริงหรือ ตูม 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 เสียงระเบิดดังขึ้นอีกหลายครั้ง ในที่สุดตัวอักษรจีนบนหิมะก็ไม่สามารถต้านทานพลังแห่งจารึกได้อีกต่อไปและระเบิดออก ติงห้าวอขมวดคิ้วเล็กน้อย บทที่สองร้อยหกสิบจากนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าเสียเยโว่ เทพกระบี่หัวเราะอย่างมีความสุข เอาน่าน่าไม่เป็นไรเจ้าฝึกฝนจารึกอาคมเพียงวันเดียวแต่สามารถทำได้เช่นคนที่ฝึกมาถึง สี่ถึงห้า เดือนเยี่ยมมากเหตุผลที่จารึกพวกนี้ระเบิดออกก็เป็นเพราะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ และเจ้านั้นยังอยู่ในขั้นเบื้องต้นของเจตจำนงอักษรเท่านั้น ตัวอักษรของเจ้าจึงไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้ หากเจ้าชำนาญในแบบอักษรหลักอักษรและเจตจำนงอักษรอย่างถ่องแท้ทั้งสามสิ่ง โดยเฉพาะการย่อเจตจำนงอักษรของเจ้าเองให้เล็กลง เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก ปกติแล้วเทพกระบี่ไม่ค่อยกล่าวชมเท่าใดนัก แสดงว่าในวันนี้เขาพอใจกับความก้าวหน้าของติงห้าวอมากทีเดียว ติงห้าวอพยักหน้าด้วยอารมณ์ที่สงบลง เรื่องในวันนี้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้น เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวอักษรจีนที่เคยใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อครั้งอยู่ในโลกอีกใบจะกลายมาเป็นจารึกอาคมที่มีพลังแก่กล้า นั่นแปลว่าต่อจากนี้เด็กหนุ่มไม่ต้องเรียนภาษาน่าปวดหัวและจารึกอาคมอันแสนซับซ้อนอีกต่อไป เพราะเขาสามารถสร้างจารึกอาคมขึ้นมาด้วยตัวอักษรจีนของตนได้ ความก้าวหน้าของเจ้ามากกว่าที่ข้าคาดไว้มาก ข้าต้องมานั่งคิดเสียแล้วสิว่าจะสอนเจ้าต่อไปยังไงดี อ้าอ้าตอนนี้กลับได้แล้วละฝึกฝนอย่างอื่นเสียด้วยห้าห้าห้าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปภายในสิบวันเจ้าต้องได้กลายเป็นช่างจารึกระดับหนึ่งได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ ช่างหัวไอ้สุดยอดช่างจารึกโหลยโถ้ยแห่งหมู่บ้านโลหิตมังกรไปสิ ไอ้หมอนั่นหรือจะมาสู้เจ้าได้ เทพกระบี่กล่าวอย่างโอหัง ส่วนเทพดาบนั้นไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ด้วยนางเริ่มจะเสียใจขึ้นมาที่ไปเดิมพันกับเทพกระบี่ไว้ ใครจะไปคิดละว่าไอ้หนูติงจะมีความสามารถแกร่งกล้าเพียงนี้ แย่จริงสงสัยนางจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้เสียแล้ว ความสามารถของเขาในด้านจารึกอาคมนั้นแข็งแกร่งกว่าด้านโอสถหลายเท่าตัวนัก นี่เขาไม่ชอบการเรียนเกี่ยวกับโอสถอมฤตงั้นหรือ เทพดาบขบฟันแน่นก่อนจะเริ่มวางแผนโน้มน้าวและสอนให้ติงห้าวอเก่งในด้านโอสถกว่าให้จงได้ จู่ๆในชั่วขณะติงห้าวอนั้นก็พลันรู้สึกตัวสั่นด้วยความหนาวเย็นอย่างบอกไม่ถูก ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียแล้วและหิมะขนาดใหญ่ราวขนห่านก็เริ่มตกอีกครั้ง สายลมพัดกรรโชกพัดพาเอาตัวอักษรบนผืนหิมะจางหายไปจากลานกว้างเสียหมด ในขณะที่ติงห้าวอกลับไปยังหมู่บ้านกลางหุบเขา เขาพบว่าเกาเสวี่ยอเอ๋อไรและคนอื่นๆกำลังรอให้เขากลับมารับประทานอาหารเย็นด้วยกันอยู่ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ได้ทำความรู้จักกันนี้บรรดาผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มเข้าใจถึงความอ่อนโยนในเนื้อแท้ของติงห้าวอมากขึ้น จากตอนแรกที่พวกเขากลัวมาในตอนนี้จึงกลายเป็นความเคารพ และกลับกลายเป็นว่าทุกคนเข้าหาเขาอย่างสบายสบายพวกเขาพูดคุยและยิ้มให้กันและถามไถ่ถึงการฝึกอาคมขั้นต้นสำหรับฝึกยุทธด้วยดาบ ทีมล่าสัตว์สามารถล่าสัตว์มาได้มากในวันนี้ พวกเขาล่าสัตว์ใหญ่ได้หลายตัวแต่แย่หน่อยที่มีคนของนักรบชุดดำคนหนึ่งต้องตาย เจ้าแมวปีศาจเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของมัน จากปกติที่มันชอบกินหินแร่ผลึกและบรรดาของหายาก แต่ตอนนี้นั้นมันเริ่มที่จะมีความสุขกับการกินเนื้อสัตว์มากขึ้น บรรดาคนที่ออกล่าต่างกลัวเจ้าแมวน้อยกันหมด เพราะพวกเขารู้กันดีว่าแท้จริงแล้วเจ้าตัวนี้เป็นปีศาจยักษ์หัวโตสูงกว่าสามจ้างอที่สามารถกลืนชายร่างยักษ์เข้าไปได้ทั้งตัว อย่ามองข้าแบบนั้นสิก็เนื้อสดมันรสชาติดีกว่ามนุษย์นี่นา ปีศาจแมวเลียริมฝีปากและดูเหมือนจะยังไม่อิ่ม เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายหัวล้านก็พลันตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ใครๆต่างก็รู้ว่าเจ้าปีศาจแมวเคยกินมนุษย์แค่คนเดียวเท่านั้น และหากติงห้าวอไม่ได้สั่งให้มันคายออกมา เขาก็คงจะต้องโดยย่อยจนเละเป็นโจ๊กไปแล้ว เออข้าลืมไปเลยเหมียวข้าได้กินปีศาจลิงติดอาวุธหกตัวไปเป็นอาหารพวกมันอยู่ในขั้นนักรบปีศาจระดับสูง ตอนนี้น่าจะย่อยเหลือแค่แก่นปีศาจ ส่วนเจ้า เจ้าแมวชี้ไปยังชายหัวล้านด้วยกรงเล็บข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างลูบคางของตนเบาๆและสั่งการว่า ไปที่ห้องน้ำแมวของข้าและหาหลักฐานเสีย ข้าน่าจะถ่ายเอาพวกมันออกมาหมดแล้ว ชายหัวล้านแทบจะบ้วนอาหารออกจากปาก ไปห้องน้ำแล้วหาของจากอุจจาระเจ้างั้นหรือ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้าขัดคำสั่งเจ้าแมวจึงจำต้องเดินจากไปอย่างขมขื่น ทำไมทำหน้าอย่างนั้นละเหมียวเจ้าควรจะต้องขอบคุณที่ข้าลดตัวยอมให้เจ้ามาดูอุจจาระของข้าสิ เจ้าปีศาจแมวเอ่ยอย่างโกรธเกรี้ยว แมวของท่านชั่วร้ายมากเลย เกาเสวี่ยอเอ๋อไรเอ่ย เหมียวข้าน่ะเกิดมาสูงส่งนักและยังแข็งแกร่งไม่มีใครเทียบ มีหนำซ้ำข้ายังฉลาดเป็นกรดทำไมเจ้าถึงคิดเช่นนั้นกัน เจ้าแมวตอบอย่างไม่พอใจนัก ติงห้าวอส่ายหัวอย่างเหนื่อยหน่าย นี่เจ้าแมวกินวิญญาณบรรพกาลพันไหนเข้าไปถึงได้วิวัฒนาการมาเป็นอะไรแบบนี้ไปได้ ติงห้าวอส่ายหัวก่อนจะกล่าวว่า ตอนนี้เจ้าแย่มากนะข้าจะให้ชื่อกับเจ้าแล้วกันเสียเยโว่ฟังดูเป็นไงเล่า เสียเยโว่งั้นหรือแปลว่าดวงจันทร์ที่ชั่วร้ายสินะ ฟังดูดีนี่ เจ้าแมวรับคำอย่างตื่นเต้น ทุกคนต่างหัวเราะพร้อมกัน แต่ในตอนนั้นเอง ข้าพบมันแล้วมันก้อนใหญ่มากเลย ชายหัวล้านวิ่งกลับมาด้วยร่างกายเหม็นโฉ่ในมือของเขาถืออัญมณีบางอย่างที่มีสีฟ้าน้ำทะเลขนาดเท่าก้อนกรวดกลับมาด้วย เจ้าตัวเหม็นนัก นี่มันกลิ่นอะไรกันนี่ อุจจาระของแมวนี่มันน่าสะอิดสะเอียนนัก ทุกคนต่างแตกกระเจิงไปคนละทิศเพราะกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้ เหมียวอะไรกันเนี่ยข้าน่าแสนจะสูงส่งจะเหม็นขนาดนั้นได้ยังไงกัน เสี่ยวเย่วอหันไปมองชายหัวล้านอย่างไม่พอใจก่อนจะย่นจมูกและตะโกนว่า ไอ้เจ้าตัวเหม็นอย่าเข้ามาใกล้ข้าเชียวนะ สามวันผ่านไปในพริบตาเดียว ในเช้าวันนี้เสียงร้องตะโกนอย่างมีความสุขดังมาจากหอหินสูง ติงห้าวอลุกขึ้นและหัวเราะเบาๆ ความสำเร็จมาถึงแล้วสินะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เขาได้ทำการหล่อหลอมจุดเฉินกวน จุดสุดท้ายของจุดชีพจรมือจุดแรกในตันเถียนบริเวณท้องน้อย และนั่นมันก็หมายถึงจุดปราณทั้งเก้าของจุดของเส้นชีพจร เซี่ยวอิน ได้ฝึกฝนอย่างสมบูรณ์แล้วทำให้พลังปราณเยือกแข็งของเด็กหนุ่มสามารถหมุนเวียนไปทั่วเส้นลมปราณได้อย่างอิสระ พร้อมกับนั้นที่จุดชอวีกู่ จุดที่เก้าของเส้นเหรินกลางอกของเขาเองก็ถูกเปิดออกแล้วเช่นกัน ทำให้ในตอนนี้เปลวไฟอย่างลุกสว่างไสวและพลังปราณหมุนเวียนอย่างอิสระในเส้นลมปราณเหริน ทั้งพลังลมปราณดาบและพลังลมปราณกระบี่ของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของขั้นผู้ฝึกยุทธแล้ว สำเร็จขั้นผู้ฝึกยุทธทั้งสองเส้นลมปราณ การมีวิถีดาบและกระบี่เทวะช่างมหัศจรรย์และทรงพลังมากจริงๆตั้งแต่สมัยก่อนนู้นไม่มีใครเลยที่จะสามารถฝึกฝนเส้นลมปราณทั้งสิบสองและชีพจรทั้งหกไปพร้อมๆกันได้ ในตอนแรกข้าเพียงสำเร็จขั้นผู้ฝึกยุทธในระดับสูงสุด แต่เพราะข้าทำการฝึกฝนเส้นลมปราณทั้งสองพร้อมกันข้าในตอนนี้จึงสามารถเอาชนะแม้แต่ใครก็ตามที่อยู่ในขั้นจอมยุทธห้าจุดลมปราณ และหากข้าใช้กระบี่และดาบของข้ากับพลังลมปราณเยือกแข็งและพลังลมปราณเพลิง ข้าก็จะสามารถเอาชนะได้แม้แต่จอมยุทธเก้าจุดลมปราณ ข้าเกือบจะพร้อมแล้วอีกเพียงสองวันข้าต้องจัดการกับหมู่บ้านโลหิตมังกรได้อย่างแน่นอน ความมุ่งมั่นของติงห้าวอทั้งพุ่งทะยานและช่างเต็มไปด้วยจิตวิญญาณยิ่งนัก บทที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด การแต่งงานอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ตอนนี้ติงห้าวอรู้สึกว่าตนเองนั้นแข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับการแก้แค้นของหมู่บ้านโลหิตมังกรได้แล้ว และแผนการที่เขาคิดไว้ต้องได้ผลดีแน่ๆหวังว่าผู้นำหมู่บ้านทั้งสามคนจะไม่อ่อนแอเกินไปไม่เช่นนั้นการต่อสู้กับพวกเขาคงไม่ได้ช่วยพัฒนาอะไรในตัวข้าเลย เป้าหมายของเด็กหนุ่มแท้จริงไม่ใช่เพียงการปกป้องหมู่บ้านเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการเพิ่มพูนทักษะของตนเองอีกด้วย และนี่คือเหตุผลที่เขาออกมาจากสำนักพินิจกระบี่ ด้วยติงห้าวอนั้นอยากจะเผชิญกับสภาพแวดล้อมอันทรหดต่างๆที่ทำให้เขาได้พัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น ความสามารถนั้นไม่ได้วัดกันที่ยุทธลมปราณเพียงอย่างเดียว ประสบการณ์เองก็เป็นส่วนสำคัญ มู่เทียนหยางถือเป็นที่รู้จักในฉายาอัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว เขานั้นต่อสู้มาหลายสนามแม้ผู้อาวุโสแห่งสำนักของเขาพยายามจะจัดภาคสนามยากๆให้หลายครั้งหลายคราทว่าอัจฉริยะผู้นี้ก็มักจะผ่านมาได้เสมอแม้แต่ผู้สืบทอดแห่งสำนักปีศาจในหัวเมืองเหมันก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายคู่ต่อสู้ของมู่เทียนหยางเช่นกัน จึงอาจเรียกได้ว่าความสามารถของเขานั้นกล้าแกร่งเกินไร้เทียมทานไปแล้ว ด้วยความที่เขานั้นได้สะสมประสบการณ์ทั้งการเอาตัวรอดและการต่อสู้ มู่เทียนหยางจึงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุด และหากติงห้าวอยังอยากจะเอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ เขาก็ต้องพยายามมากกว่านี้ ในตอนนี้ติงห้าวอยังถือว่ายังอ่อนกว่าในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นขั้นพลังยุทธหรือทักษะอาคมต่างๆ และถึงการฝึกฝนของสำนักพินิจกระบี่จะเป็นขั้นเป็นตอน หากแต่มันคงไม่เหมาะนักกับเด็กหนุ่มที่ต้องการพัฒนาความสามารถในเวลาอันสั้น อีกอย่างสำนักพินิจกระบี่ก็คงไม่มีผู้ใดมาใส่ใจกับการฝึกของเขานัก จึงคงเป็นการดีกว่าหากเขาจะออกมาเพื่อฝึกฝนตนเอง ติงห้าวอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพบกับดวงอาทิตย์สีแดงกลมโต เขากำลังจะออกจากหมู่บ้านไปฝึกจารึกอาคมตามปกติ แต่แล้ว ปัง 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 เสียงเคาะประตูดังลั่น เกาเสวี่ยอเอ๋อไร้ในชุดสวยวิ่งเข้ามาด้วยน้ำตานองหน้า ติงห้าวออุ้มนางขึ้น พี่หนึ่งดาบโปรดช่วยข้าทีข้าไม่อยากแต่งงานข้าไม่อยากไปเป็นภรรยาน้อยของใคร ข้าอยากเรียนต่อสู้จะได้เป็นจอมยุทธเหมือนพี่หนึ่งดาบ นางสะอื้นฮัก แต่งงานหรือ กลายเป็นภรรยาน้อย ติงห้าวอรู้สึกสับสนมาก ใครกันอยากให้เจ้าแต่งงานเจ้ายังไม่ถึงสิบสามด้วยซ้ำนี่มันอะไรกัน คือ ดวงตาของเกาเสวี่ยอเอ๋อไร้แดงก่ำจนบวมเป่งปานลูกท้อ ก่อนนางอธิบายทีละข้ออย่างช้าๆทางตอนตะวันตกเฉียงใต้ออกไปไกลราวห้าสิบลี้ของหมู่บ้านแห่งนี้มีเมืองของเผ่ามนุษย์ที่มีชื่อว่าเมืองแห่งแม่น้ำชิง ตั้งถิ่นฐานอยู่ราวหนึ่งพันคนเมืองที่ว่านี้มีขนาดใหญ่กว่าหมู่บ้านกลางหุบเขาเล็กน้อย ซึ่งเมืองแห่งแม่น้ำชิงนั้นอยู่ภายใต้การนำของครอบครัวตระกูลหลี่ที่มีความแข็งแกร่งกว่าหมู่บ้านกลางหุบเขามาก เจ้าเมืองของเมืองแห่งแม่น้ำชิงนั้น มีนามว่าหลี่อิงและมีบุตรชายห้าคนด้วยกันลูกชายคนโตมีนามว่าหลี่อเวียนอเฟย เป็นจอมยุทธขั้นผู้ฝึกยุทธที่แต่งงานมาได้สามปีแล้วแต่ไม่มีบุตรเสียทีก่อนนะมีใครบางคนบอกกับเขาว่าผู้นำแห่งหมู่บ้านกลางหุบเขามีลูกสาวที่งดงาม เขาจึงอยากได้นางมาเป็นภรรยาเพื่อมีลูกให้แก่ตนเองและในเช้าวันนี้อีกฝ่ายก็ได้ส่งคนเพื่อมาคุยกับบิดาของเกาเสวี่ยอเอ๋อไรแล้ว ซึ่งเกาเฟิงก็เป็นฝ่ายยินยอมตอบตกลงไป โดยณตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ด้วยมันไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยอมให้ลูกสาวอายุสิบสามของตนไปเป็นภรรยาน้อยของคนอื่น เกาเสวี่ยอเอ๋อไรนั้นมีพรสวรรค์ไม่เบาและนางก็ยึดเอาติงห้าวอเป็นต้นแบบนางอยากเป็นจอมยุทธเช่นเขายิ่งในเวลานี้ที่เขาได้ให้คำแนะนำในการฝึกฝนแก่นาง มันก็ทำให้นางแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่แน่ว่านางอาจจะสามารถเข้าร่วมหนึ่งในเก้าสำนักก็เป็นได้ ส่วนการเป็นภรรยาน้อยนะหรือ เรื่องพวกนี้ไม่เคยผ่านเข้ามาในหัวของนางเลยแม้แต่น้อย และนี่ มันก็คงเป็นการทำให้ฝันของนางสลาย อย่ากังวลไปเราลองไปดูกันเถอะ ติงห้าวอปลอบเด็กสาวเขาตั้งใจจะไปคุยกับพ่อของนาง เวลาเหมาะเจาะดีจริงดีจริงเลยท่านเกาท่านได้ให้คำมั่นแล้วว่าท่านจะให้บุตรสาวของท่านแต่งงานกับพี่ชายของข้า หากเป็นเช่นนั้นแล้วแม่น้ำของเราและหุบเขาของท่านก็จะเป็นเสมือนญาติพี่น้องกัน เราจะดูแลท่านเองเชื่อคำข้าได้เลย ชายวัยยี่สิบพูดอย่างหยิ่งผยองกลางห้องโถงใหญ่ ชายผู้นี้สวมชุดเกราะหนังในมือทั้งสองถือขวานด้ามยักษ์บนใบหน้าประดับด้วยเคราสากด้าน เขาผู้นี้คือบุตรชายคนที่สองแห่งตระกูลหลี่ หลี่อเวียนอหยาง เกาเฟิงดูสีหน้าไม่สู้ดีนักแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา คุณชายรองข้าดีใจมากที่เราจะได้ดองกันเสียทีกับเมืองแห่งแม่น้ำชิง แต่ข้าขอคุยเรื่องนี้กับลูกสาวของข้าก่อนได้หรือไม่ นางเพิ่งมีอายุแค่สิบสามปีเท่านั้นนางยังเด็กไปที่จะแต่งงาน ท่านผู้อาวุโสเกาหลินยิ้มจางๆพยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดจนเกินไป ในเมืองของเรานั้นมีสาวงามอีกมากนอกจากเสวิยอเอ๋อไร เพียงเท่านี้ก็สามารถบอกได้ว่าทั้งพ่อและปู่ของนางนั้นไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ หากเป็นช่วงก่อนที่ติงห้าวจะมายังหมู่บ้าน การได้เป็นสะใภ้ตระกูลหลี่แห่งเมืองแห่งแม่น้ำชิงก็อาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับทุกคนก็เป็นได้ ด้วยเมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้านกลางหุบเขาก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆเช่นเดียวกับผู้แข็งแกร่งที่จะมีจำนวนน้อยลง ทำให้ชาวบ้านต่างต้องทนหิวโหยในฤดูหนาว อีกทั้งเมื่อกัวนู่จากไปฤดูหนาวก็ดูจะทนทุกข์ยาวนานไม่มีสิ้นสุด หากเกาเสวิยอเอ๋อไรยังอยู่ในหมู่บ้านต่อไป นางก็คงหนาวตายหรือไม่ก็ถูกกินโดยปีศาจในสักวันหนึ่ง แต่ในตอนนี้ทุกคนมีติงห้าวอแล้ว การปรากฏตัวของติงห้าวอทำให้ทุกคนมีความหวังอีกครั้ง และนำความหวังมาสู่เกาเสวิยอเอ๋อไรด้วย ติงห้าวอเคยบอกแก่พวกเขาหลายครั้ง ว่าเกาเสวิยอเอ๋อไรนั้นมีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้ หากได้รับการฝึกที่ดีเพียงแค่หนึ่งปีนางก็อาจจะสามารถเข้าสู่หนึ่งในเก้าสำนักแห่งหัวเมืองเหมันได้ ในตอนนี้ไม่ว่าติงห้าวจะทำอะไรชาวบ้านแห่งหมู่บ้านนี้ต่างก็เอออไปเสียหมด พวกเขาเชื่อว่าติงห้าวอนั้นแกร่งกล้าอีกทั้งยังมาจากสำนักใหญ่ ทำให้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรทุกคนก็เชื่อถือไปเสียหมด เช่นนั้นแล้วเกาหลินและเกาเฟิงจึงเกิดความคิดขึ้นมา หากมีใครสักคนในหมู่บ้านสามารถเข้าสู่หนึ่งในเก้าสำนักได้ หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะได้รับเกียรติจากสำนัก ทำให้หมู่บ้านโลหิตมังกรไม่กล้ามาล่วงเกิน ซึ่งคงเป็นการดีกับทั้งคนในหมู่บ้านและตัวเกาเสวิยอเอ๋อไรเอง ดียิ่งกว่าการแต่งงานกับหลี่อเวียนอเฟยจากเมืองแห่งแม่น้ำชิงเป็นไหนๆ ไม่นานนี้เมืองแห่งแม่น้ำชิงยังเป็นเพียงแค่กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆไม่แข็งแกร่งแต่ไม่รู้ทำไมเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงตอนนี้เมืองแห่งแม่น้ำชิงจึงได้พัฒนาล้ำหน้าหมู่บ้านกลางหุบเขาไปมากกลายเป็นกองกำลังทัพสำคัญแห่งนครสันติภาพภายในช่วงเวลาไม่กี่ปีและนั่น มันก็คงเป็นเพราะบุตรชายคนที่สี่ของหลี่อิงได้เข้าสำนักนครอาทิตย์สังหารส่วนลูกชายคนที่ห้าของเขานั้นได้เข้าร่วมสำนักพินิจกระบี่นั่นจึงทำให้เมืองแห่งแม่น้ำชิงกลายเป็นเมืองที่มีเกียรติขึ้นมา ดังนั้นแล้วเกาเสวี่ยเอ๋อไรจึงถือเป็นความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านกลางหุบเขา ด้วยเหตุนี้เกาหลินจึงไม่กล้าขัดคำของคนแห่งเมืองแห่งแม่น้ำชิงและได้แต่พูดต่อรองอย่างละมุนละม่อม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบหลี่อเวียนอยหยางก็พลันพูดแทรกขึ้นมาอย่างไม่มีน้ำอดน้ำทนพ่อเฒ่าพี่ชายของข้าบอกมาโดยเฉพาะว่าเขาไม่ต้องการใครอื่นนอกจากเกาเสวี่ยเอ๋อไรฮ่าฮ่าว่ากันตามตรงแล้วก็เพราะนางเป็นลูกสาวแห่งผู้นำหมู่บ้านด้วยนางจึงเป็นคนเดียวที่มีค่าพอและไม่ต่ำต้อยเกินกว่าจะมาเป็นภรรยาน้อยของเขายังไงล่ะตกลงแล้วท่านจะเอายังไงจะมอบลูกสาวให้แก่พี่ชายข้าหรือไม่